โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรอ่ะ โอ้ย อุ้ย เฮ้ย อุ้ย มาเป็นโตเลย โอ้ยเหมือนกันเลย เหมือนกันเป๊ะบัมมี่บุกพับจี เฮ้ยเฮ้ยโอ้ โห โอ้โอ้โห อือหือ โอ้ เชี่ย เจ๊ สำหรับใครนะครับที่อยากจะเติม UC เกม PUBG Mobile นะครับแล้วยังไม่มีแหล่งที่จะไปเติมนะครับแนะนำเพจบริการเติม UC ราคาถูก by Wizzard Gaming นะครับเพจนี้นะครับมีโปรโมชั่นมีเติมทุกราคาทุกขนาด พร้อมกับมีของแถมต่างๆ มากมายเลยนะครับถ้าเกิดสนใจฝากไปกดติดตามเพจนี้นะครับผมลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ บัมบี้บุกพับจีทุกคนแล้วคือมีทางเดินของวิมานชนอะไรวะเนี่ยเอาสุด ไปแล้วตรงนั้นคืออะไรไม่รู้ครับมันเป็นเหมือนแบบ อย่าบอกนะว่าเราลงไปแล้วเราจะเจอกับ
พายุหิมะไอยพายุทะเลทราย
ไอ้นี่ พายุทะเลทรายหรือเปล่าแล้วมองไม่เห็นอย่างเงี้ยปะมาผมกลับเลยนี่ไงมีซากด้วยอะไรก็ไม่รู้
เหลืองเป็นเกาะแล้วขึ้นข้างบน
แล้วลงมาได้เกาะ 3อุ้ยมีแมลงทับเต่าทอง งง
ฮะ
คืออะไรอ่ะ
ตัวพี่อะนะ
เฮ้ย
ฟาโลเหรอ
อุ้ยบัมบี้
มีด้วยเหรอ
เป็นโต บัมบี้เป็นตัวเลย
ไหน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 
แม่งแบบเอามีดมาฟันเลยเมื่อกี้เอาสุด ตีกันล่ะต่อเอาให้โอ้เข้าจริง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  สวย ไม่ได้ถึกมากไม่ได้ถึกมากสู้ได้สู้ได้สู้ได้ สู้ได้ไม่ได้ถึกมาก สวย เอาว่ะ
เอ้ยมันมีอะไร
ฆ่าบัมมี่ นี่มันคืออะไรอ่ะ อุ้ย
เอ้ยแมลงเต่าทอง
อ๋อเอาเต่าทองยิงแล้วจะได้ของเดี๋ยวนะคือจะบอกว่าเราสามารถตายได้รอบนึงเหรอ
ชุดตำรวจ
อุ้ยแล้วมีเครื่องรางสครับเอาไว้ขัดผิวหรือเปล่าเครื่องรางสครับอ่ะยักษ์ทะเลทรายกำลังเดินทางเข้าใกล้เอ้ยเขาเดินแบกอันนี้มาเลยอ่ะเห็นปะเดี๋ยวนะแล้วแสดงว่ามียักษ์เป็นตัวเหรอฟาโรห์เป็นตัวนะ
โอ้ เอ้ย
จริงเหรอ โอ้โห โห
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
เชี่ย
โอ้โห อุ้ยมันลอยได้ด้วย
I got supplies.
มันเกมมือถือจริงปะเนี่ยเฮ้ยอะไรอ่ะทำอะไรต่ออ่ะ
อุ้ย
โอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวมีทรายเดี๋ยวทรายดูดเหรอ
เฮ้ย เฮ้ยแปลว่าขึ้นได้เหรอ
อาจจะขึ้นได้ทรายดูด
ไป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 
ทรายดูดอุ้ยเชื่อเกมอะไรวะเนี่ย เกมอะไรวะเนี่ย เร้าใจสุดๆตื่นเต้นสุดๆ จะไงต่อหุย
อุ้ยอุ้ยไปแล้ว
เอาแล้วจุติ
ร่างทองบิน
เชฟ
เช เอ็ดอุ้ยมองไม่เห็น
เช็ดเอ้ยมันมืด
มองไม่เห็น
มันมืด มัน
สายเต็มหน้า ต้องอ่ะ
อ้าว โอ้โห ของอย่างเยอะ
โอ้
I got supplies.
ตื่นเต้นสุดๆแล้วตรงกลางคืออะไรอะห้องบอสเหรอโอ้โหนี่มันเกมอะไรวะเนี่ยไหนอะแล้วยังไงต่อเฮ้ยนี่ไงภูมันเหยียบปุ่มอะไรไม่รู้
ไหนนี่
เอ้า
อ้าว
ก็เหยียบปุ่ม
ต้องวางอะไรด้วย
งงไปหมดเอ้ยนี่ไง เหยียบปุ่มแล้ว
เหยียบ แต่ไม่ขึ้นอ่ะอย่าบอกต้องใช้สองคน
ปล่อยแสงไปแล้วปล่อยแสงไปแล้วปล่อยแสงไปแล้วเอ้ยเดี๋ยวโอ้โหเกมอะไรวะเนี่ยเฮ้ยแม่งบันว่ะ
มันมีที่เหยียบหนึ่งอ่ะอย่าบอกต้องไป
นั่นไงนั่นไงเห็นปะไม่มันเหยียบได้ทีละอันเหยียบไปทีละอันแบบช่วยกันเหยียบช่วยกันเหยียบเหมือนแบบปลดล็อกห้องบอส แล้วเข้าได้ดิจังหวะเนี้ย
นี่มาเหยียบมาเหยียบ
เฮ้ย
อ้าว แล้วไงต่อ
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยเกมอะไรวะเนี่ย เกมอะไร ตื่นเต้นสุดๆร้อนใจสุดๆอย่าบอก
เก็บความ
เฮ้ย
เก็บความ
เฮ้ย โอ้โหเกมอะไรวะ กูตื่นเต้นสุดๆ
มาแล้วผมมาจริง
แล้วพี่ขึ้น
เฮ้ย
เอาปะเนี่ย
โอ้โคตรโล่งโอ้โหฟาโรห์นั่น
โอ้โหฟาโลเลยเหรอ โอ้ยเจ้าอลังการจังวะ
หา
ปูเอาใครต่อ
มุมก่อน
มีกล่องเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยกูป่าก่อนเลยแล้วกัน กูป่าก่อนเลยแล้วกัน กู
ยิงตัว
ป่าก่อนเลยแล้วกัน โอ้โห
แล้วมันกลายร่าง
โอ้โห เป็นโตเลย เอ้ย เฮ้ย อลังการสุดๆโอ้ย กูฆ่ามันน้อง
ยิงอยู่
มันมา มันมาอุ้ยหมัดขวาหมัดขวาสักตายโอ้โห ไอ้เกมอะไรวะเนี่ยกูเล่นเกมอะไรอยู่ โอ้โห ฆ่ามันฆ่ามัน
เฮ้ยมันมองผม
โอ้โหแล้วจักถึก เดี๋ยวบาร์บี้ล่าก็มี บาร์บี้ถือกองมา ลูกสมุนกิกกี้ กูปล่อยพายุปล่อยพายุ เฮ้ยมันมีจุดเหลืองๆเข้มๆอ่ะเห็นปะโอ้นี่ไง เฮ้ยจุดอ่อนจุดอ่อนจุดอ่อนภูมันจะมีอยู่ที่ตัวมันเป็นจุดเหลืองๆเข้มๆเห็นปะ
ไห น
เฮ้ยหมัดขวาหมัดขวาเออ เอาของ drop ของ drop โอ้โหอลังสุดๆเก็บกระสุนเก็บกระสุนเติม option
I got supplies.
หมา เอ้ยจะตายจะตายจะตาย โกรธโกรธโกรธสุดๆโกรธสุดๆโกรธสุดๆโอ้ยโกรธสุดๆเขาโกรธสุดๆเขาโกรธสุดๆเอ้ยโอ้โหโดนหลบหนึ่งที
โอ้โหรัวรัวเลย
จะตายห่าแล้ว โอ้ยโอ้โหกูเล่นเกมอะไรอยู่กูเล่นเกมอะไรอยู่กูต้องพันยากูต้องพันยาก่อน
ผมก็ต้องฟัน
เดี๋ยวอย่าพึ่งโอ้โหโอ้โห เดี๋ยวอะไรอ่ะแล้วหลบยังไงมันหลบไม่ได้โอ้โห
ว่าพี่
จะตายจะตายโอ้ยเก่งจัดบอสเก่งจัดเดี๋ยวหลบติดมุมติดมุมโอ้โหบอสอย่างเก่ง บอสโคตรเก่ง
เก่งเกินไป
ไอ้เหี้ย โอ้โหบอสไม่เก่งเกิน ไม่อย่างโหด บอสโหดเกิน ไอ้เชี่ยบอสเก่งจัดเลยอ่ะ โอ้โห ไอ้เชี่ยบอสโคตรโหดเดี๋ยวเจอกันเกมหน้ามันจริงว่ะผมชอบว่ะแล้วขึ้นไปมี2ชีวิตด้วยนะ แล้วคือผมอย่างชอบเมื่อกี้ แบบอลังสุดๆเฮ้ย
เรามีตั้งสองชีวิต
เขาเดินมาเมื่อไหร่วะเนี่ยงง เออ เอา แล้วมันเกิดเลยเหรอ
ใช่
อ้าว แล้วมันมีชดเดี๋ยวแล้วมันมีตรงหัวใจไว้ทำไมอ่ะอะไรวะพี่ได้ชิ้นส่วนทองนั้นมาอ๋อไอ้สครับมันช่วยให้เกิดได้เลยเอ้าเหรอ เออสนุกว่ะสนุกสนุกคือเริ่มมาสนุกเลยอะหลักๆเลยก็มีเมืองโบราณสถานขึ้นมาให้เราไปฟาร์มเอาของแล้วก็เราขึ้นไปยิงบอสบนนั้นแล้วก็มีตายเกิดได้2แบบก็คือเราต้องหาแมลงเต่าทองเพื่อให้ตัวเองมีชีวิตแบบไม่ต้องรอใครชุบแปลว่าอีเวนต์นี้โอกาสรอดเยอะมากๆครับมาจากตัวเองหรือมาจากเพื่อนได้หมดเลยใครที่แบบว่ายังไม่โหลดมาเล่นนะครับสามารถดาวน์โหลดได้ที่ Google Play หรือว่า Play Store ทาง Apple iOS Android ได้หมดเลยครับ PUBG Mobile
รอก่อน
รับรองว่ามันนะครับอีเวนต์นี้มัน
อีซี
Okay.
แหลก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 มาแล้ว
มากเลย
โอ้พลาดหมดเลยอะ2 เม็ด
หลัง ไม่ใช่หลังพูดไม่คือไม่เออหลังวะ
หลังเหรอ ตรงป้อมเห็ดอะ
เห็นละ
โอ้แล้วเราอยู่ตรงกลางระหว่างเธอและเขา แล้วเราอยู่กลางวงอย่างเงี้ยเราเล่นยังไงกันอะมันเดินไปแล้วก็โดนหลังเข้าหรือไปเดินแล้วก็โดนปืนใหม่ปะปืนใหม่ปะในดอกปืนใหม่ปะ
ไม่ใช่อัก
เฮ้ย
แม่งเอ้ย
มึงทำทำไมเนี่ยไอ้เพื่อนสู้เรารถชิดาดา รถชิดาดา
Enemies ahead!
มาฝั่งผมฮะ
โอ้มันชิดแล้วมันเอาแล้ว
บ้าน ตาย
มันเยอะไปหมดเลย เยอะสุดๆ
ลูกนี้ ปิดฉากไหม
น็อกปืนมันนิ่งขึ้นจริงว่ะไม่ได้โม้ ไม่น็อกอะไรวะ เชี่ยปืนอะไรเนี่ย
โอ้ยเขียนเนตใครเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยแล้วกูโดนอะไรกูโดนอะไรชิบหายสุดๆชิบหายสุดๆ เฮ้ยโอ้โหอยู่ตรงหน้ากูเลยกูบอกแล้วว่ามีคนอยู่กับกูเลย ไหวไหวกูไหวเชื่อพี่ไหวปะไหวไหม เนี่ยมันยิงโดนยิงน็อกเอาละเอาละ สวยละเราแค่ตั้งใจเย็นมันโดน มันซ้ำหนึ่งมันซ้ำหนึ่งมันซ้ำหนึ่ง มาเก็บปืนกูไป สวยสวยซักก็อยู่ซักก็อยู่สวยซักก็อยู่สวย
ขวามีข้างหน้าตัวนึง
เห็นปะ เห็นขวาปะเห็นขวาปะ
เห็นเห็น
ปล่อยขวาไปก่อนปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อนเราใจเย็นเราเล่นได้เราเล่นได้กูเราเล่นได้คือถ้าขวายิงซ้ายน็อกหนึ่งปุ๊บเดี๋ยวตกขวามันต้องชาร์จละจังหวะนี้เฮ้ยแล้วมันยิงน็อกจริงใจเย็นทูใจเย็นใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน
ผมก๊อตมันยิงน้องเนี่ย
เรารอเกมเปลี่ยนเรารอเกมเปลี่ยนภูหามุมยิงให้ตัวขวาภู หุ้ย3-1ตายหนึ่งเอาเหลือหนึ่งภูหนึ่งหนึ่งเอ้ย
ทำการใหญ่ใจต้องนิ่ง
We're the best.
โอ้โห สำหรับใครนะครับที่ดูคลิปแล้วยังรู้สึกไม่อิ่มหนำสำราญใจเหมือนมันสั้นเกินไปนะครับสามารถไปติดตามผมได้นะครับที่ live stream สดนะครับในนั้นเรา stream กันยาวถึง 5-6 ชั่วโมงต่อวันเลยนะครับอยู่ที่ Facebook Fanpage LFF Life for Fun นะครับผมถ้าเกิดอยากจะดูฝากไปกดติดตามให้กับผมด้วยแล้วกันนะครับผมขอบคุณมากครับ